นายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์ตรวจติดตามการส่งออกไก่พื้นเมืองมีชีวิต Ayam Bangkok ไปยังประเทศอินโดนีเซียที่ด่านกักสัตว์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยเปิดเผยว่าในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมามีการส่งออกไปแล้ว 9 ครั้งรวมกว่า 400 ตัวสร้างรายได้เข้าประเทศมากกว่า 50 ล้านบาทและมีแผนส่งออกเพิ่มเติมในเดือนพฤศจิกายนนี้การส่งออกครั้งล่าสุดมีไก่พื้นเมืองจำนวน 50 ตัวมูลค่ากว่า 8.5 ล้านบาทโดยเฉพาะไก่ของเกษตรกรรายหนึ่ง 4 ตัวขายได้ถึง 1.9 ล้านบาทหรือเฉลี่ยตัวละเกือบ 500,000 บาทกรมปศุสัตว์กำกับดูแลมาตรฐานฟาร์มให้เป็นฟาร์มปลอดโรคและปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านสุขอนามัยของอินโดนีเซียอย่างเข้มงวด ไก่ Ayam Bangkok ได้รับความนิยมในตลาดอินโดนีเซียจากสายพันธุ์ที่มีความเก่งเชิงกีฬาและรูปลักษณ์สง่างามการขยายตลาดส่งออกไก่พื้นเมืองไทยถือเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเกษตรมูลค่าสูงเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรและขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ